การเลือกตั้งสหรัฐที่ผ่านมานะคะ ถือว่าเกิดปรากฏการณ์ที่คนทั้งโลกเนี่ยให้ความสนใจอย่างมาก โดนัลด์ทรัมป์จากพรรคริพับลิกันคว้าชัยชนะได้แบบถล่มทลาย และเขากำลังจะก้าวขึ้นเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอีกครั้งหนึ่ง นับเป็นผู้นำสหรัฐคนที่ 45 และกำลังจะเป็นผู้นำสหรัฐคนที่ 47 ด้วยค่ะ โดนัลด์ทรัมป์จากพรรคริพับลิกันคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ เอาชนะคู่แข่งคามาลาแฮร์ริสจากพรรคเดโมแครตโดยกวาดจำนวนคณะผู้เลือกตั้ง อย่างทรัมป์สามารถเอาชนะในรัฐ swing state หรือรัฐสมรภูมิสำคัญ เช่นเพนซิลเวเนีย นอร์ทแคโรไลนา จอร์เจีย และวิสคอนซิน พร้อมกับสร้างประวัติศาสตร์เป็นประธานาธิบดีสองสมัย แบบไม่ติดต่อกันเป็นคนที่สองของสหรัฐอเมริกา โดยจะมีการประชุมลงคะแนนโหวตอย่างเป็นทางการของคณะผู้เลือกตั้ง และทรัมป์จะเข้าพิธีสาบานตนรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ ในวันที่ 20 มกราคม 2025 ทรัมป์เคยดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีคนที่ 45 ของสหรัฐ โดยในครั้งนั้นเอาชนะฮิลลารี คลินตันจากพรรคเดโมแครตในการเลือกตั้งเมื่อปี 2016 อย่างไรก็ตามในปี 2020 ทรัมป์พ่ายแพ้ให้กับโจไบเดนจากพรรคเดโมแครต ซึ่งทรัมป์กล่าวหาเดโมแครตว่าโกงการเลือกตั้ง พร้อมทั้งพยายามจะพลิกผลการเลือกตั้งในบางรัฐ ด้วยนโยบายอเมริกาต้องมาก่อน การกลับมาของทรัมป์จึงทำให้เกิดความกังวลว่าสงครามการค้า ระหว่างสหรัฐกับจีนอาจทวีความรุนแรงขึ้น